จังหวะนี้ตามไปเลยก็ชากมาแล้วครับกระชากมาด้วยความเร็วสูง แล้วก็หักมันแล้วก็ยิงเข้าไปนิ่มๆเลยครับผมเจ็ดประตูต่อศูนย์เข้าไปแล้วครับผม
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่ใช้อากาศหายใจกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ พี่ก็ได้มาทำตามคำเรียกร้องแล้วนะครับผมก็ เป็นอาเวอร์ชันล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับผมอ่ามันไม่ได้อ่ามีเงินมีเพชรหรอกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันมีอะไรนะครับที่เพิ่มเข้ามาอ่ามันก็แบบไม่โดนแบนนะครับผม แต่ว่าใช้ได้แต่กับบอทนะครับผมไม่สามารถออนไลน์ได้เนาะโอเคนี่นะครับ นี่พี่เอ่อ เปิดไปแล้วนะดู ยิงเอ้า ว้าวเฉย อ่ามันก็สอนเลยนะพี่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้นี่เห็นไหมครับตรงสีเขียวนะครับเปิดมันให้หมดเลย แล้วคอยดูครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผม นี่ครับทุกคนมันแบบนิ่งไปเลยนะ เออคือแบบมันเป็นอือไปเลยครับแต่พี่ยิงโง่เองขอโทษทีละกัน นะครับนี่นี่ อ่ะเลี้ยงเข้าไปเลยนะครับ อ่ะมาต่อกันอีกครึ่งนะครับพี่ก็ซัดไปห้าเมตรแล้วนะครับทุกคนอันนี้คือเปิดอันเดียวนะครับคือจะสามารถแบบเล่นแบบโคตรง่ายเลยนะครับทุกคนอ่าบอทมันจะแบบ โง่ๆนะครับก็แบบ โง่จัดนะครับเราก็แบบ สามารถสะสมเงินนะครับเอาไปซื้อตัวโหดๆกันได้แบบไวยิ่งขึ้นนะครับผมนี่นะ นี่ก็คือแบบเลี้ยงยิงเลี้ยงยิงอะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วอะครับชีวิตนี้ นี่นะอ่านี่เห็นไหมครับเราก็แย่งมานี่ แล้วก็ส่งไปครับ จังหวะนี้ตามไปเลยก็ชากมาแล้วครับกระชากมาด้วยความเร็วสูง แล้วก็หักมันแล้วก็ยิงเข้าไปนิ่มๆเลยครับผมเจ็ดประตูต่อศูนย์เข้าไปแล้วครับผม อันนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือ เราแบบไม่ต้องใช้ฝีมือครับเออแต่ว่าถ้าใช้ฝีมือพี่ก็คงยิงไปแล้วครับไม่ต่ำกว่าสิบเมตรนะครับผมอ่าอันนี้พี่แค่แบบวอร์มๆนะครับผมนี่นะ จบก็ค่อนข้างจะแบบโคตรคมนะครับกองหน้าของพี่นะครับ กองหน้าแบบให้เลือกฟรีนะเบนเซม่า อ่าก็แบบเวอร์ชันอ่าสองพันยี่สิบสองเนี่ยก็คือมันจะเพิ่มอ่าพวกเปลี่ยนตรงเปลี่ยนตัวนะครับแล้วก็ตัวเรา ไม่ใช่ตัวละครนักเตะนะครับก็คือแบบสมจริงมากขึ้นนะทุกคนโอ้เซฟเฉย อีจังหวะนี้ ได้เอาแล้วก็ซ้ำอืมเรียบร้อยนะครับ ตัดมาอีกทีตอนนี้เลยแล้วก็เปิดอือหือยังไม่ได้ครับทุกคนส่งมา เราวิ่งอ้อมมาแล้วก็ ส่งอย่างดียิงอย่างไก่อะครับทุกคน ไก่เกิน ไม่ใช่พี่นะก็คือ เอ่อนักเตะพี่นะครับ มันไก่เกินนะครับเลยยิงไม่ได้ โอเค เปิดมาแล้ว อืม ไก่ยองตอกแล้วก็ยิง โอ้โห นี่นะทุกคนนั่น เล่นแบบโคตรง่ายเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห จบแบบนี้ก็เอาไปเลยครับ ถ้าเล่นแบบเอาจริงพี่ก็แบบเล่นได้นะครับ แต่ก็แบบเห็นน้องๆขอมานะครับผมก็เลยมาทำคลิปให้เนาะนี่นะครับ ก็คือแบบไม่ต้องแตกฟงแตกไฟเลยนะครับผม เอ้ยวิ่งไม่ทัน อื้อหือสิบศูนย์แล้วครับน้องๆก็คือแบบหดเกินอะไรเกินนะครับผม นี่นะเห็นไหมมันรับบอลแล้วมันก็แบบยืนนิ่งครับแล้วก็ไปแย่งมาแล้วก็ส่งมา แล้วก็ยังไงล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วก็ซัดเป็นประตูครับผมสิบเอ็ดศูนย์ <sighs> แบบโคตรง่ายนะครับทุกคนอ่าแล้วก็แบบไปสามารถฟาร์มงงฟาร์มเงินฟาร์มเพชรนะครับผมก็เอามาอัพกงอัพเกรดซื้อตัวละครตัวละครได้นะครับผม ก็สามารถโหลดมาแล้วก็ติดตั้งเล่นได้เลยนะครับ ทุกคนก็เปิดเน็ตด้วยเนาะ อ่าตอนนี้ก็สามารถเอาไปลงไปรับแล้วก็เอามาอัปเกรดได้เลยนะครับทุกคน โอเคนี่นะครับก็คือสนามอัปเกรดของมันเนาะโอเค ก็สามารถไปอัปเกรดได้เลยนะครับผม โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ say goodbye.